จะ
สวัส
อี
ดีจ้า
จ้า ไม่ใช่ไดโนเสาร์นี้
ใช่ มันไม่ใช่ไดโนเสาร์อ่ะ มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
ผี
เนี่ย
อีสายลุง
ผีชายลุงเหรอ โอ้โหผีชายลุงไปกันดีกว่า เป็นผีชายลุง้เนาะ
อู
เอาแล้วอันนี้เราไหน เราต้องเอาเป็นตัวนี้เหรอ
มันถึงจะทำมันจะให้หน้าจอแบบนี้เลย
มาแล้วมาแล้ว ไปกันดีกว่าเนาะ โอเค นี่ไงซัมเมอร์ไปกันเลย ไปเลยไปเลย ไป
อ๋อเฮ้ยหนูเห็นเก้าอี้
อะไรอ่ะ ไหนเก้าอี้ไหนลูก
เนี่ยนะ
อ๋อเก้าอี้มันล้มอยู่
มันก็
ไปกันดีกว่า เฮ้ย อ้าว อ้าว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  อ้าวอ้าว <laughs> ไปเลยไปเลย
อ๋อหนูเจ๊
อ้าว
มัน
กระโดดลงไปทำไมเนี่ย
ก็หนูติดอ่ะหนูติดมันก็เลยพาล้มเองอ่ะ
เหรอ โอเคมาเลยมาเลย ไปกันดูไปกันเร็ว
อู้
จุ๊บจุ๊บอ้าวทำไมอ๋อนี่ไงไปเลยไปเลย
เปิด จะเอ๋
เฮ้ย ตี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 
รอหนูด้วยนะ
โอเคมาเลยจ้า
อะ เอะ
เฮ้ย
เอะ
นี่เอาเอาเอา เอา ไปเลยไปกันเลยไปกันเร็ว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 
โอ้
ว้ายตัวผี หนูกลัว
ไม่ใช่ผีแต่อันนี้ตำรวจ
เหรอ
ใช่
ไปกันเลย
อู้ประตู
เข้าประตูเหรอลูก
ก็หนูแค่ลองเฉยๆอ่ะ
ไม่ใช่ใช่เหรอ ไม่ใช่อ๋อนี่เราต้องกดพร้อมแล้วอ๋อ พ่อนึกว่าเข้าประตูเมื่อกี้ เอ้ยไปเลยไปเลย นี
ถ้าห่นูมีอันนี้
เฮ้ยอ๋อต้องมีกุญแจใช้กุญแจ
ฮ่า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 หนูมีอันนี้
พ่อถึงนี่ใช้กุญแจ ไปเลย
โอ้โหอันนี้หนูอันนี้มันง่ายโอ้นี้มันง่าย
เฮ้ย ตัวเนี้ย ง่ายเหรอ
มันก็แค่มีแต่วิ่งตลอดเอง
อ้าวเหรอโอเค
หนูจะลองไปให้ดูนะ
โอเคไปกันเลยจ้ะ จะไปพร้อมกันเลย
เดี๋ยว
ไปเลยไปเลยไปเลย เร็ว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 มันมาแล้ว
พ่อหนูอยากให้
โอ้ยมันมาแล้วตัวนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ
หนูอยากให้
้
หนูไปก่อนนะคะว่าหนูจะให้
นี่ไง เอ้ยตก
หนูจะ
ว่าตกมันตามหนูไปแล้วเอากระโดดมาแล้ว เฮ้ย มาแล้วมาแล้วกระโดดติ๋งติ๋ง
อ๋อไม่ต้องกระโดดก็ได้ถ้ามีแต่วิ่งมันก็ไม่โดน
เอาพอเข้าตรงนี้
ว่าเผือเหรอถ้ารู้ว่ามันต้องเข้าตรง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยโอ้ฟังดูกันมันตัวจ้า
อีกแล้ว
เฮ้ยตัวนี้มันตามมาแน่เลยนะเนี่ยตัวเนี้ย
ฉันไม่
ไปกันเลยไปกันเลย
มา
ไปเร็ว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  อะไรอ่ะ
ก็หนูมองดูตัวนั้น
โอเคไปกันเลยตัวนี้ก็น่ากลัวอยู่อ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อลุ งเมื่อไหร่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าว
รู้สึกไง
นี่ลงตังตรงนี้มาเลยลูก
ไหน
ใช่กุญแจ ไหน นี่ไงพ่อนั่นไงโอเค นี่ไงโอเคมากัน
ใช้อะไรอันนี้คืออะไร
กุญแจ
ไม่ใช่เนี่ยมันเป็นรูปแบบนั้น
นั่นแหละกุญแจ
ไม่ใช่คุณ
เขาเรียกว่ากุญแจไขพวกน็อตพวกอะไรอะลูกพวกน็อตพวกรถยนต์อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ถ้ากุญแจมันก็ต้องเป็นแบบอันนั้นน่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นกุญแจบ้านอีกแบบนึงอันนี้เราเรียกว่าเป็นกุญแจแปลว่าไปขันรถ ไขรถไปซ่อมรถอย่างเงี้ย
อันนี้มันจะมาไหมเนี่ยอันเนี้ย
ไม่มาไปกันดีกว่าเร็วๆๆเดี๋ยวแบตหนูหมดไปกัน ไปกันเลยไปเลยกันเลย
อันนี้มันมามากอะกลัวแบตหนูจะหมดอะ
ใช่จุดจุดจุดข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 ุดตีอุ้ย สีเขียวสวยสวยน้ำมืออยู่ไหนอะ มาหรือยัง คุณมา ไปกันดีกว่า ตามพ่อมาเลย ตามมาเลยตามมาเลย ตามมาเลยจ้า เอาตามมา
ก็หนูดูข้างบนอยู่อ่ะ
เหรอ
ห่วย ดูข้างบนต่างหากเรา
ไปเลยไปเลยกองไฟระวัง
เย้
อันนี้ก็จะมีอันหักใช่ไหมนี่ไงนี่ไงมีอันหักอยู่เนี่ยอันที่สามอ่ะ อิงอิงนี่พอจำได้แล้ว
ทำไมอยู่ดีๆก็ไปพร้อมกันอ่ะ
ใช่ไปกันเลย
โอ้
โอ้
อันนี้อ่ะมัน หนูจะบอกนะว่าไหนมันยากอ่ะ
จ้าบอกพ่อด้วยนะ
อันนี้แหละยาก
เหรอ อันนี้ใช่ไหม
อันนี้มัน
โอ้ย อ้าวโดนพ่อได้ไงอ่ะ เมื่อกี้โดนพ่อเฉย พ่อยืนอยู่ตรงเนี้ยไอ้ก้อนหินนั้นโดนพ่อได้ไงไม่รู้เอ้ยเอ้า พี่โดนได้ไงอ่ะ เดี๋ยวนะ
มันต้องให้มันชิดชิด
หลบ
มันต้องให้มันชิดชิด
อ๋อโอเคโอเค
ป้าแล้วมันก็มากด
นี่พ่อแอบ
อันนี้
นี่แอบตรงนี้แหละ นี่ไป
แบบนั้นแหละ แต่หนูรู้ฐานนะ
หนูผ่านแล้วใช่ไหม พ่อแอบตรงนี้ก่อน ลูกบอลไฟอ่ะเอ้า เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันไม่ได้เข้าอ่ะ
พ่อเข้าอยู่นะพ่อต้องแอบเลยพ่อต้องไม่ขยับเลยทีเนี้ย พ่อต้องไม่ขยับนี่ เดี๋ยวพ่อไม่ขยับเลย
มันมาโคตรเร็วนะ
ใช่มาเร็ว
พ่อหนูต้องดูข้างบนก่อนว่าจะเป็นตำรวจอะไรนะ
หรอ
ใช่ เดี๋ยวกด
นี่โอเค
เฮ้ยมาโดนเช้าแล้ว มาโดนเช้า ใจร้ายแล้ว
ไหนอะไหนตรงไหนลูก
ก็ขึ้นบันไดมา
เฮ้ยจริงเมื่อกี้เห็นแวบๆอะเอานี่ไง ไดโนเสาร์ไปกันเลย
นั่นไงเห็นมาเดินเฉียงไหมล่ะ
นี่ไง โอ้ไดโนเสาร์มาแล้วเราเดี๋ยวนะเราต้องไปเอาไปกุญแจใช่ไหม เฮ้ยไดโนเสาร์มา โอ้อ๋อเราต้องไปกดตัวนี้เรา กดอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้
คราวนี้หนูจะ
ยตามมาแล้วมาแล้ว
ครับพ่อคราวนี้หนูจะตรงไปเลยเพราะว่าหนูกดแล้ว
โอเค เหรอ นี่ตามมาไม่ได้หรอก มาเลยไปเลยกันต่อไปเลยไปเลย
อ๋อ มันนายมันหักอ่ะ
ตรงไหนอะ
เนี่ยการที่เราไปหลูเนี่ย
เหรอ โอเคระวังด้วยนะ ไปกันเลย
บ๊ายบาย
เอาอันนี้พ่อก็ไปด้วย
เอา
นี่ไง
พอ
เนี่ย
เอาทำไมทีเล็กที่กันเลย
<laughs> ไปแล้วถึงแล้วถึงแล้วไปกัน อ๋อดื่มน้ำไอ้วิ่งเร็วอีกแล้วใช่ไหม ต้ม นี่กินน้ำวิ่งเร็วอีกแล้วนี่ติง เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้เซเซเซ เฮ้ยเอ้ย เดี๋ยวนะอันนี้ อ๋ออันนี้มันอันใหญ่ นี่นี่ เมื่อถึงยังเฮ้ย อ๋อ กินน้ำวิ่งเร็วไปกันดีกว่าใช่ไหมใช่ไหมไปเลยไปเลยปะ เอาไปพร้อมกันเลยไหมล่ะ
หมอกลัว
เอาพ่อไปก่อนนะทางนั้นนะโอเคไหม 2 3 go ติงหนึ่ง ติง ยุบ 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 นี่ มาเลยมาเลย
มาได้เหรอ
ฮะ
มาได้เหรอ
ใช่ เย้ถึงแล้วมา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 แล้ว มาแล้วซัมเมอร์มาแล้วไปกัน ไปกันต่อเลยมา รอด้วยรอด้วยอ้าวทำไมซัมเมอร์ไปเร็วจังอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อ้าวเข้าตรงไหนนั่นเนี่ย อ๋อ อ๋อ เอา เราไปหยิบตรงไหนนะเนี่ย เราไปหยิบตรงไหนบันไดอ่ะอ๋อตรงนี้เหรออ๋อตรงโอ้คนนี้มันยืนบังไว้อ่ะ พ่อมองไม่เห็นเลยคนนี้มันมาบังตรงที่กดไว้อ่ะ ซัมเมอร์อยู่ไหน
อันนี้มันยากมากอ่ะ
อันไหนเนี่ย
เนี่ยมันจะชอบโดนก็มันจะชอบ โดนอันนั้นเลยอ่ะ
หรอ นี่เดี๋ยวนะ เอ้ยอ้าว เฮ้ยเราต้องขึ้นให้มันตรงๆใช่ไหมเนี่ย เราต้องนี่เราต้องขึ้นแบบนี้นะ ถึงจะขึ้นได้เนาะ เอ๊ได้แล้วไปกัน รอด้วยรอด้วย เมื่อถึงไหนแล้วโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยมีนี้ลอยมาเยอะเลย โอ้โอ้โอ้พัดลมพัดลม โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้มันโดนเราไม่เป็นไรใช่ไหม ซัมเมอร์ ตัวนี้โดนเราไม่เป็นอะไรอ๋อ รอด้วยหน่อย ซัมเมอร์ถึงไหนแล้ว หนูอยู่ไหนแล้วลูก อ้าวไม่รอพ่อเลยทีเนี้ย ไม่รอเลยไปเลยไม่รอเลย ไปกันนี่ปิดก๊อกน้ำก่อน อ๋อมันต้องปิดก๊อกน้ำอ๋อนี่ไงเจอซัมเมอร์แล้ว นี่ปิดก๊อกน้ำกันเลยโอ้เกือบไม่ถึง <coughs> เกือบไม่ถึงเมื่อกี้ เราก็มาปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ครบแล้วไปกันเลยไปกันเลยครับทุกคนครับ ไปกันเลย อะไรอ่ะ
แปลกอ่ะ
ฮะ
นี่มันแปลก
ไปเลย
วีวี วี
นี่รอพ่อเลย ไปเลยไปเลย เดี๋ยวพ่อกำลังตามไป นี่เราต้องตามไปให้ถึงซัมเมอร์นะครับทุกคนครับ เพราะว่าซัมเมอร์ไปไม่รอเลย
เราจะขึ้นไปบนนั้นได้ยังไงอ่ะ
ไปเลยครับทุกคนไปต้องตามไปให้ถึงซัมเมอร์ซัมเมอร์ไม่รอเลย
ว้าว
โอ้อันนี้ไม่ได้กระโดดเลย อ๋ออันนี้ต้องกระโดดนิดนึงนะครับทุกคนครับ กลัวว่ามันจะตกเอ้ยไปตรงไหนต่ออ่ะ อ้าวอ๋อนี่ไงโอ้มองไม่เห็นบันได ต้องตามไปให้ถึงซัมเมอร์ เราต้องรีบไปครับทุกคน เพราะว่าซัมเมอร์ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ เอ้ยนี่เป็นไง เฮ้ยแล้วไปยังไงอ่ะ อันนี้โอ้ไปเนี่ยเอา เฮ้ย อ๋อเฮ้ยเราไปผิดด้านเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้ไปไม่ถูกทางอ่ะเมื่อกี้อะทุกคนไปไม่ถูกทางนี้เราต้องมาตรงนี้โอ้
พ่อหนูชื้อ พ่อหนูดูนู้
โหนึกว่าอะไร
พ่อหนูชื้อ
ซื้อได้เหรอหนูอ่ะ
เนี่ยดูเชือกก่อน
โอเคโอเค
ดูเชือกก่อนสิ
โอเคโอเค
หนูชื้อได้เฉย
จ้า
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
อูอีอูอาอาอาอูอีอูอา
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
ไปกันเลยครับทุกคนเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วอ๋อเราต้องไปหยิบอาวุธนี่ เราโอ้ยตัวนี้น่ากลัวเฮ้ยทำไมอ๋อทำไมเราวิ่งช้าอันนี้ไง ตัวนี้น่ากลัว เราหยิบอาวุธก่อนหยิบปืน ไอ้นี่ได้ไปเลยยิงยิงยิง นี่เป็นไงล่ะนี่ เฮ้ยอ๋อ ยิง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 อุ้ยตัวนี้น่ากลัว ยิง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  ยิงยิงยิง นี่เป็นไง เสร็จแล้วไปกันต่อครับทุกคนครับ ซัมเมอร์ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
เฮ้
ซัมเมอร์ไม่รอเล
เฮ้
ยว้า ใช่เลยยักษ์ออก
เฮ้
โอ้ยติ เฮ้ยเจอเพื่อนเราหน่อยเพื่อน เรามาตามหาซัมเมอร์หนูรู้เธอรู้จักซัมเมอร์ไหมเพื่อน ซัมเมอร์ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ เรามาตามหาซัมเมอร์ด้วยเนี่ยเพื่อนไปกันเลยโอ้ อ๋อตอนนี้ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะโอ้
บอสอ่ะบอสมันเก่งมาก
เหรอ โอ้หนูเอาหนูไปถึงบอสแล้วใช่ไหม
บอสมันโคตรเก่ง
อ้าวเหรอ โอ้หนูไปถึงบอสแล้วเหรอ ไปเร็วมากอะซัมเมอร์ซัมเมอร์ไปถึงบอสแล้วนะครับ
เฮ้
เดี๋ยวเราต้องตามซัมเมอร์ไป ซัมเมอร์ไปเร็วมากนี่ไงเจอซัมเมอร์
ตอนอันนี้
ไปกันเล
โกโก้ว่าก็ ถ้าหนูเป็นโกโก้ต่างหากเรา
ย ฮะ มันกูก็ว่า เหรอเอาลองดูเช่เดี๋ยวพ่อจะยืนตรงนี้นะ เดี๋ยวหนูอันนี้นะ โกโกวาโกชีโกขีกึบ อ้าว มันร้องยังไงนะเอาร้องให้พ่อหน่อยสิ
ก็แค่ก็เพราะก็ นั้นแหละก็พ่อบอก
โกโกวามาไปกันเลยดีกว่านะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้อันแรกอ่ะพ่อพูดนั้นเลย
โกโกวาโกโกโกวาจิ๊กอ้าวโอ้วิ่งเร็วมากเลย <laughs> ยังไม่หันเลยเนี่ยมาถึงเลยไปกันดีกว่า เจอบอสแล้วครับทุกคนครับ
นี่ก็หนูมีอันเนี้ย ก็หนูชื่อเอง
เจอบอสเราเจอบอส ไปกันเลย นี่เราเจอบอสต้องยิงที่แขนมันนะ เราต้องยิงที่แขนมันเดิม
อยู่นิ่ง
นี่ไง รอพ่อก่อนก็ได้นี่ถ้ามันยิงแล้วพ่อต้องกระโดดเอ้ย เฮ้ยตัวนี้เรากำจัดได้พ่อยิงแป๊บเดียวอ่ะยิงแขนแป๊บเดียวชนะเลย นี่ เฮ้ยชนะง่ายมาก โอ้เป็นไง
มันไม่รู้หรอก
อันนี้ไม่ยากเลย
อ๋อ อ๋อก็เล่นเถอะ
เอาหนูถึงไหนแล้ว หนูเรียนให้พ่อด้วยเอาทำไมถึงไหนแล้วอ๋อไม่รอพ่อเลย
ก็ฟังเป็นลิงอ่ะ
ไปให้พ่อน้อยเอาไปทางไหนนะ ไหนไปทางเอาทำไมไปแล้วเหรอ นี่รอด้วยรอด้วย เอาฟองเนี่ย ซัมเมอร์ถึงไหนแล้วรอด้วย เมื่อกี้พ่อคุยอะไรอยู่ซัมเมอร์ถึงไหนแล้ว โอ้รอด้วยโอ้ซัมเมอร์ถึงแล้วยังถึงหรือยังลูก อ้าว อ๋อเราต้องไปเอาอยู่นี่ก่อนใช่ไหม
อือหือ
เดี๋ยวพ่อไปเอากล่องก่อนนะ รอด้วยนะซัมเมอร์มาดูดับเป้าหน่อยซัมเมอร์ถึงไหนแล้วเราต้องโอเคอ่ะ แล้วเราต้องไปเอากล่องตัวไหน อ๋อตรงนี้เหรอใช่ไหม นี่เราต้องไปเอาถัง
หนัก
หนักไหม
หนักอ่ะ
เราต้องไปตรงไหน
นี่เอาวางไว้ก่อนแล้วก็
อ๋ อ
เอา เจ้าไก่แกะ
<coughs> ปุ่ม ไปเลยไปเลย เฮ้ย นี่อ๋อโอเค ปีนบันไดขึ้นไปเลย ไปเลยระวังด้วยนะระวังตกอ๋อ
โอ้
ระวังจะตกด้วยนะ
โอ้ติดหัว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
โบ
ขี่เครื่องบินอีกแล้ว ถ้าขี่เครื่องบินเราก็ต้องขับใช่ไหม อันนี้เราต้องขี่เครื่องบินไปที่ตรงผู้ผ่านใช่ไหมใช่ไหม จุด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 นี่ไงว้าวขี่เครื่องบินไปเลยครับทุกคนครับ แล้วก็จะมาไหนเมื่ออยู่ไหนอ่ะ ก็ไม่เห็นเจอหนูเลย อ้าวนี่ไงพ่อถึงแล้วนะไม่เห็นเจอซัมเมอร์
เอาวิ่ง
ซัมเมอร์อยู่ข้างนอกใช่ไหม อยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาอยู่ตรงนั้นแหละ
อะไรอ่ะ มาจากไหนเนี่ย เร็วๆขึ้นมาตรงนี้ อ๋อ
ถ้าอยู่ตรงนิ่งๆหน่อยอยู่นิ่ หน่อย
ไหน ตัวหนูอยู่ไหนอะ เมื่อกี้พ่อเจอซัมเมอร์อยู่นะ
ฮึบ
ไอ้ตรงไฟนี่มันเป็นอะไรอะซัมเมอร์ เนี่ยอันนี้อ๋อมันเป็นที่ผ่านไป map อื่นใช่ไหม โอเคอันนี้เราก็ผ่านแล้วนะครับทุกคนครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหมเราผ่านเรียบร้อยไหนซัมเมอร์อยู่ไหนไม่เห็นมีอ่ะไม่เห็นเจอเลย ซัมเมอร์อยู่ไหนจ๊ะ เอ้าโอ้ อันนี้เราผ่านแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน map ต่อไปนะโอเคไหม
โอเค
ฝากกดติดตามด้วยนะจ้า
ติดตามด้วยจ้า
ไว้เจอกัน map ต่อไปจ้า
เดี๋ยว จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดี